เป็นโรคลมไม่หายเพราะเป๊ะเกินไป สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะนำอีกหนึ่งมูลเหตุนะคะของคนที่มีอาการทางลมวนเป็นวนเป็นไม่หายสักทีมาแบ่งปันให้นำไปลองสังเกตตัวเองกันดูนะคะเผื่อใครเข้าข่ายนี้เนาะคืออาการทางลมเนี่ยบางคนจะมีอาการตรงท้องเนาะท้องอืดลำไส้แปรปรวนรู้สึกไม่สบายท้อง บางคนก็วิงเวียนนะคะหน้ามืดตาลายรู้สึกไม่สดชื่นนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่าย แล้วบางคนที่เวียนเป็นโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร หรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะ พอคุยไปคุยมาแล้วเนี่ยลึกๆมันมาจากนิสัยของเขาอย่างหนึ่งนะคะ ลองมาสังเกตตัวเองไปด้วยกันเนาะ คือจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จตามกำหนดเวลาค่ะ เป็นคนที่ทำงานดีนะคะ มีการวางแผนเป๊ะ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 1 2 3 4 ค่อนข้างคาดหวังได้ไว้ใจได้คือให้งานไปเนี่ยแบบเป๊ะมากเลย แต่พอมันมีอะไรที่มาทำให้ plan เนี้ยมันไม่เป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ยเขาจะหงุดหงิดละค่ะ บางทีจะรู้สึกหงุดหงิดกับคนอื่น บางทีหงุดหงิดกับตัวเอง บางทีรู้สึกผิดกับตัวเองนะคะ แล้วไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันทำให้ลมในร่างกายมันติดขัดมันอั้นมันเคลื่อนไม่ดีค่ะ เป็นครั้งสองครั้งไม่เป็นไร แต่นี่คือนิสัยไงคะ บางทีการทำงานลักษณะของงานทำให้คนคนหนึ่งเป็นอย่างนั้น แล้วมันนานแล้วอะมันก็ฝังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพฤติกรรมของความคิดไปแล้ว นี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้เป็นโรคทางลมไม่เลิกรานะคะ เพราะว่าอารมณ์มันโดนกวนตลอดจากความคาดหวังจากความเป๊ะของตัวเอง ใครที่มีอาการแบบนี้นะ เราลองปรับที่ตัวเราเองดูค่ะ เราทำในสิ่งที่มันต้องทำตอนนี้ให้ดีนะคะ แล้วผลเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคต อย่าเอาผลน่ะมาทำให้อารมณ์ของเรามันวุ่นวาย เพราะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของอาการทางลมของตัวเอง คนที่มีอาการแบบนี้นะคะ อาจจะลองใช้ยาหอมก็ได้นะ อาจจะลองใช้การผ่อนคลาย ลมจะสลายถ้าเราคลายความเป๊ะของตัวเองลงค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทราบนะคะมูลเหตุอาการทางลมของตัวเองบางทีเราอาจจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็แดงกำลังจะมีคอร์สนะคะ เจาะลึกโรคทางลมนะคะ จะเรียนกันวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม เปิดให้สมัครแล้วเป็นการเรียนทางซูมนะคะ อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเรียนได้ จะมีค่าสมัครนะคะ ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ทาง Line @healthydaisy รับจำนวนจำกัดเพียง 20 คนเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ลองสมัครเข้ามาค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะ หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ